สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาดูวิธีทำสังขยาใบเตย สูตรนี้ทำง่าย เนื้อสังขยาเนียนละมุนลิ้น ก่อนไปรับชมฝากกดติดตาม และกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้มาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ ในขั้นตอนแรกก็ให้เราเทน้ำตาลทรายขาวลงไปในชามผสม หรือจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ใส่เกลือ ใส่แป้งข้าวโพด เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ อันนี้ใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ นมข้นหวาน อันนี้เราก็จะใส่ลงไปเพื่อให้เนื้อสังขยาของเรามีความเนียนละเอียดแล้วก็นุ่มละมุนลิ้นค่ะ ใส่น้ำใบเตย ในส่วนของใบเตยเราก็นำไปปั่นรวมกันกับน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็คั้นเอาเฉพาะน้ำใบเตย จากนั้นก็ใส่หัวกะทิ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นกะทิคั้นสดนะ จะได้มีความหอมที่ชัดเจนค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้ค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วก็ให้เราคนผสมแป้งให้เข้ากันดีเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตีจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะเนียนละเอียดดีแล้วค่ะ พอเราตีแป้งจนเนียนละเอียดดีแล้ว ต่อไปเราก็จะนำแป้งมากรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งรอบค่ะ การที่เราทำแบบนี้จะช่วยทำให้เนื้อสังขยาของเรามีความเนียนและก็ละมุนลิ้นมากเลยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนต่อไปก็ให้เราตั้งน้ำนะคะ จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำจะร้อนเดือดขึ้นมาค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดใช้ไฟแรงก่อนนะคะ พอน้ำร้อนเดือดเดี๋ยวเราก็จะปรับมาใช้ไฟกลางค่ะ ตอนนี้น้ำก็ร้อนเดือดดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปรับมาใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ แล้วก็นำตัวสังขยาขึ้นไปกวน ส่วนในขั้นตอนการกวนสังขยาเราก็จะนำสังขยาของเราขึ้นไปกวนบนน้ำร้อนแบบนี้นะคะ เราจะอาศัยความร้อนผ่านน้ำแบบนี้ค่ะ จะทำให้เนื้อสังขยาของเรามีความเนียนนุ่มละมุนลิ้นค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ใครจะใช้วิธีกวนผ่านแก๊สโดยตรงก็ได้นะคะ แต่เราไม่แนะนำค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็แนะนำให้คนตลอดเวลาอย่าหยุดมือค่ะ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวแป้งจับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็ตัวแป้งจะเป็นไตนะคะ เวลาทานจะไม่อร่อยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้กวนแป้งมาจนเริ่มข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ไม่ได้จับเวลานะ ก็ให้เราสังเกตเอาที่แป้งได้เลยค่ะ เพราะการใช้ความร้อนแต่ละบ้านอาจใช้ไม่เท่ากันนะคะ ก็ให้เราสังเกตเอาค่ะ ในขั้นตอนนี้สังขยาของเราก็สุกดีแล้วนะคะ กลิ่นใบเตยก็หอมขึ้นมาชัดเจนแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะปิดแก๊สเลยนะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ยกออกจากเตาแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมากวนด้านนอกแบบนี้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ สังขยาของเราก็ยังมีความร้อนอยู่ค่ะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะ อย่าหยุดมือ ถ้าหยุดมือจะทำให้ตัวสังขยาจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้ความร้อนยังมีอยู่ค่ะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะ จนกว่าสังขยาของเราจะเย็นตัว ในขั้นตอนนี้นะคะ สังขยาของเราก็มีความเนียนนุ่มมากเลยค่ะ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะ โอเคนะ สูตรที่เราให้วันนี้ก็จะอร่อยลงตัวมากค่ะ มีความหวานกำลังดี มีความเนียนนุ่มละมุนลิ้นมากเลยนะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ